สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านคำต่องล่องเนาะบ้านเดียวกับเพื่อนหลังก่อนนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีเด็กน้อยเนาะก็เพิ่นก็ค่อนข้างว่าจะบ่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่เนาะแล้วก็เลยจะเอาเสื้อผ้ามือสองที่ว่าเราได้ถือมานำเนาะมาแจกอยู่บ่อนนี้ แล้วก็ให้เพิ่นเลือกเอาเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนหลังอื่นก็บอกเพิ่นให้เพิ่นมาเลือกได้
คันซั้นก็สิไปหาบอกเขาบ่
มันมีมันมีจักอันเนี่ยเครื่องเรือจักอัน
ยังสี่ห้าสอบ
อิหยังสีเหลือง
อันนี้ห้ามเลยปะ อุ๊ย
เออ เด้เพื่อนหลังนั้นบอกก็ได้
เอิ้นเอิ้นเอาหั้น
มาเลือกบ่เดียวนี่ก็ได้บ่หรือมีจักจุดแน่
แม่น บ่เฮามีแต่เท่านี้มันมีอีกเครื่องแต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาเบิดเฮาเอามาเท่านี้มัน
เลือกเลือกวันเดียว
เครื่องเล็กน้อยก็มี
ผู้ใดอยากได้เครื่องมือสองเฮามีเสื้อผ้ามือสองมาแจกมาเลือกเอาเด้อ
เออไปบอกเขาอันน่ะก่อนเขาอัน
แต่เขาสิมาทันบ่ให้เพิ่นมาก่อนเนาะได้อยู่แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ซัก อันนี้เฮาซักละ ในทางก็แม่นตัว
แม่น
บ่แม่นบ่เฮือนอยู่อยู่ไสเนาะ
โอ้ย
อยู่ทางพุ่นบ่อ๋อ อันนี้เครื่องมาจากพระอาจารย์ฝั่งไทยเด้อ เพิ่นแบบว่าเพิ่นก็เก็บนำแม่ออกมาอีหยังหั้นนะแล้วเพิ่นก็ส่งมาพี่
นี่นะอันนั้นเจ้าอันนั้น
ส่งมา
<laughs> บ่มีแห้งเว้ยบุญมา
เอา เลือกแล้วแล้วเมื่อคืนบ่นี่
มันขับแล้วลูก
ฮะ
เลือกแล้วแล้วเมื่อคืนบ่
บ่แล้วให้เลย
ไอ้แล้วโอ้เจ้าอันเนาะผู้
ฮะ
ทางลุมนี่
ผู้ใดเลือกให้เขาก็ได้ เขาบ่มาบ่
เออเอาไปมาเนาะ แห้งอยู่ว่าแม่เฒ่านี่
อันผู้ผู้บ่ได้นุ่งโทรงหั้นเอาใส่ใส่
อ้าว
ผู้
ให้เลา
มานุ่งส่ง
ให้ให้นุ่งทรงหมดก่อน
ให้นุ่งส่งให้นุ่งส่ง ให้นุ่งส่งมาเด้อเพิ่นถ่ายรูปมาเด้อเลือกเอาละนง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 นะ
เลยของเจ้า
เสิร์ฟอ่ะเสิร์ฟให้พินเนาะ ซองกันนอนนะเสิร์ฟ เละไปน้ำมันน่ะแน่
เนี่ย
เอาอันลาฮะ
เวลา
อยู่หน้า
ใส่ส่งลูกเอ้ย
เด้ส่งสีแดงเออนั่นแหละ อืม โอ๊ยแต่แม่นเพิ่นมัดดี
จะไปเลยไอ้เจ้าเกาะดม
ติดเครื่องเด้อนอนเลยเบิร์นเด้อ โอ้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 
คนนี้อะไรเยอะเลย อะไรสักการก็ได้เรียนสักอันเจ้าแม่ไอ้เนี่ย
เลือกอะไรไม่เท่านี่
เดี๋ยวอาณาทองหมดก่อนเดี๋ยวจะหน่อยจังสิบอกให้เลือก
สักโลนึง
จังตากโล
หาเลือกเอากัน
จังตากโล เสือตากโล
อ๋อเป็นเป็นเท่าตอกแล้วล่ะ
อ่า
เป็น จังสี
เอออายะนะกินนะเนี่ยชอบเนาะเนาะเนาะอายะนะ
อืมก็เราเปิดให้เลือก กมาตะสปอนเนี่ยเฮิมรอเน็ตเนี่ย
อ่ะเสื้อผ้านี่ละแม่นเฮาได้ซักมื้อเลยเนาะ แล้วก็ เอาไปซักตืมอีกก็ได้เวลาสิใส่หั้นนะ
เอาลูกพอแกนโตนะฮันตี
โดย อันเลือกเลือกอันนะเดี๋ยวยังตอนนั้นเอา
เอาเนาะ ตัวนี้ก็สีขาว
เออได้เรื่องอยู่
ทองมาเลย
โอ้ โอ้
ตัวนี้มันเครื่อง
น่าจะติดเลยน้อยมาก
ที่เพิ่นฝากมา โดย
เอา เออเอาพอลืม
อันมันจะมีเครื่อง ผู้ใหญ่ผู้เด็กหน่อยอ่ะเลือกเอาโลด
ไหนบ้าน
โอเคเลือกเลยเครื่องนี้มาจากเอ่อ พระอาจารย์ฝั่งไทยเนาะทั้งสองฐานเลยโดย
แม่แน่เลยได้ก็เอา
จากวัดป่าพุทธรักษาแล้วก็อีสานเลาะโค้งยามแรงเนาะ โดย
มีเดินทายเด้อ
เฮาเฮาปกไป
เอารถพอแกงเอา
ตาย
<laughs> โดยเลือกเอาโลด
บ่มีส่งบ่ เลือกเอารถพยาบาลก็เลือกเอารถเด้อเขาบอกให้เลือกเลยเด้อ
โดย
บ่มีส่งบ่มีเสือเด้อเลือก
<laughs>
บอนบอนอันนี้มันแข็งเนาะ
แมน
เดี๋ยวกันยังไงแน่
เลือกเอาโลดเด้อ
เอาไว้ส่ง
ก่อนก่อนก่อน
ว้าว
<laughs> เลือกแล้วล่ะให้บ่เพิ่มให้เมื่อเด้อให้ขอบใจเจ้าของเครื่องเพิ่นก่อนเด้อ
โดย โดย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 
โดย
เลือกอยู่ในตอนเจ้าอยู่เด้อ เจ้าตัวใดพอดีบ่จักพอดีเอาเลยเลย
เอาเลย
มันบ่จักพอดี
เอาไม่นอน เอาเลยเลย
เครื่องนี้ละแม่นได้ทำความสะอาดแล้วเนาะพี่น้องจึงได้มาแจกให้เพิ่น
ทันตัวใดเจ้าตัวนั้น เลือกบ่เป็น
เลือกเอาแต่แต่ผู้ใหญ่
มีแต่เครื่องเด็กน้อย
บอกว่านะ
เครื่องเด็กน้อยเครื่องผู้ใหญ่
เครื่องผู้ใหญ่
แม่น
แม่นที่อายุ
ให้แม่น้อ
อะไรแม่ชอบ
เอา
<laughs>
หาตะป่องบ่เห็นได้หาตะป่อง
เอาลูก
เลือกให้เพิ่นโลด ผู้ใดบ่ได้มาเลือกให้โลด
เออพอดีบ่ป่องนี่
โดย
พอดีแล้วอันนี้บอกปองครับพอดีแล้ว
เนาะ
ไปบอกให้เราปิดนมนะเพิ่นนั้นลูกเราชอบกินนม
ยังไปลงกะ
ใส่เขากล่อง
ชีวิตเกิดมา มีค่าเหมือนกันทุกคน ฐานะมั่งมียากจน ล้วนแต่เป็นคนเดินทาง เริ่มจากจุดศูนย์แต่ต้นทุนมาบ่เท่ากัน คุณค่าความเป็นคนนั้น สำคัญความงามน้ำใจ ลิขิตขีดไว้ มีภัยอยากเกิดมาจน โชคดีได้เกิดเป็นคน ดิ้นรนสู่ชีวิตไป สองมือสองขามีหูมีตามีลมหายใจ ชีวิตเลือกเกิดบ่ได้ต่างมีจุดหมายปลายฝันทุกคน คนยอมหักคน อุทิศตนยอมเสียสละ ส่วนสู่ผู้ที่ด้อยกว่าให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล เด็กด้อยโอกาส ยังขาดปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจากคนท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ จะอยู่แดนใด จิตใจผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขาห้องเฮียนหลังเก่าเจ้าเป็นจังใด ฝากคำห่วงหา ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือสนเสื้อเฮาได้สุดแสนภูมิใจเกิดห่วมเผ่าพันธุ์
เครื่องที่ได้นำมาแจกในมื้อนี้เนาะพี่น้องนอกจากเครื่องสิบเก้ากระสอบที่พระอาจารย์ฝั่งไทยฝากมาตอนนั้นก็ยังมีเครื่องจากพี่น้องคนอื่นๆที่ก็ยังหลงเหลือจำนวนเล็กน้อยก็ได้ปนมานำเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านหรือว่าแฟนคลับทุกคนเนาะที่ว่าได้ร่วมใจเนาะส่งเครื่องเพื่อมาบริจาคทางฝั่งลาวในนามที่ว่าทิพย์ก็เป็นจิตอาสาหรือว่าทีมงานของพวกเราเป็นจิตอาสาก็สุดแสนที่จะดีใจเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเฮ็ดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมแบบนี้
ที่ตนยอมเสียสละ ส่วนสู่ผู้ที่ด้อยกว่าให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล เด็กด้อยโอกาส ยังขาดปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจากคนท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ จะอยู่แดนไกล แต่ใจผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขาห้องเฮียนหลังเก่าเจ้าเป็นจังใด ฝากคำห่วงหา ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือสนเสื้อเฮาได้ สุดแสนภูมิใจ เกิดห่วมเผ่า
ได้ก็ได้น้อยนะ
ปนกันมา
จะเขาเลือกเขาบ่ได้คนหลายเลยป่ายเขาเลือกก่อนป่ายจากเอา
เลือกเอาเด้อเลือกเอาเด้อเอาเอาเอาตัวนี้เนี่ยงามขนาดตัวนี้ที่ไปที่มาเนี่ย
หมู่บ้านแห่งนี้คือหมู่บ้านคำตองลองเนาะพี่น้อง ซึ่งทิพย์เคยมาแต่ก่อนก็คือ มาตอนนั้นก็คือตอนที่ทิพย์สลองห้าหมื่นซับเนาะ ซึ่งได้ก็มาแจกข้าวสารสองครอบครัวเนาะ ครอบครัวหนึ่งก็คืออยู่บ้านคำตองลอง แล้วก็หนึ่งในคนที่ว่ามาเลือกเสื้อผ้าเนาะ หมู่บ้านแห่งนี้เนาะพี่น้องก็มียูทูบเบอร์เนาะทางเซโนเพิ่นก็ได้มาให้กันช่วยเหลือด้วยกันช่วยข้าวสารอาหารแห้ง และก็ได้สร้างเรือนให้ครอบครัวเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นที่ว่าได้รับการช่วยเหลือจากบ่อนอื่นนำ ซึ่งบ้านแห่งนี้ก็คือตั้งอยู่แคมทางก็ไปมาก็ถือว่าก็บ่ลำบากประมาณใดถ้าทางดีก็คือมาได้สะดวกเนาะ ส่วนหลายยามแล้งก็คือเพิ่นจะมีการแบบปรับปรุงเส้นทางก็คือสิเที่ยวง่ายๆแหน่ คันยามฝนจั่งซี้ก็สิเที่ยวยากหน่อยหนึ่งเนาะ อ่าฟังฟังเด้ออยู่ทางหลังก็ได้ฟังเนาะ อ่า
พังเด้อพังเด้อ
โดย ตอนนี้ก็ถือว่าได้แจกเสื้อผ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งเครื่องที่ได้มาแจกนี่ก็มาหลายงวดเนาะ แล้วก็เครื่องบางอันที่แบบ อ่าเจ้าของอื่นเพิ่นได้ส่งมาก็ปนกันอยู่ก็สิขออ่านรายชื่อรวมอีกเทื่อนึงเนาะที่ว่าเพิ่นได้ส่งมาก็คือมีพี่วุฒิไซเนาะ แล้วก็มีพี่บรรจงบุษบง แล้วก็มีโปนาลาน แล้วก็มีพ่อทำลง พระอาจารย์จากฝั่งไทยเนาะก็คือเสื้อผ้าสิบเก้ากระสอบ แล้วก็มีพระอาจารย์จากฝั่งไทยคือกันก็คือจากจากวัดป่าพุทธรักษาเนาะ หมดตัวบัดนี้ อ่าโอเค อ่าบัดนี้อยากให้ทุกคนเนาะขอบใจแล้วก็อวยพรเพิ่นแหน่โดย
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
อันยกมือได้ไหม
ขอบมุกขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดยอ่ะแม่
ขอมกขอบใจเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีมีแห้งบุญคำนำชูเด้อลูกเด้อให้มันให้ยืนลูกหลานเอ้ย
ผมพูดไปทางนั้นเขาบอกบ่เป็น
สาธุ เอาก็ต้องเว้าแล้วหัวหน้าหน่วยเขาว่า
เอออ่าขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
หมดแล้วอยู่ดีมีแฮง
ตอนนี้ต่อไปให้มีความช่วยต่อไปเด้อลูกเด้
สาธุ
อเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อลูกหลานเด้อ
อันนา
ตอนตีเด้อตอนตีเด้อระเด้
อีแม่
เออ
เอา
เออมีแต่หัวมันนี่ อ่าขอบอกขอบใจเด้ออ่าอยู่ดีมีแห้งให้สร้างลูกขึ้นเดินทางในความปลอดภัยเด้ออายุมันขวัญยืนอ่าสาธุ
เครื่องนี้บ่แม่นเครื่องเฮาเนาะเฮาเป็นตัวแทนมาซื่อๆแต่ว่าเครื่องนี้มาจากฝั่งไทยเด้อไอ้ล่ะ
ใจเด้ออยู่ดีมีแฮง
ตอนตีห้อตอนตีห้อ
เจ้า
ว้าวแน่ว้าวแน่
หมอขอบใจเด้ออยู่ดีไม่แหงส่งให้มาเลยเอ้ยร่ำรวย
ให้ละ
ขอบใจเด้อเอ้ยอยู่ดีมีแหงเด้อ ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแหง
อ่าทำไม
ขอบใจเด้อเอื้อให้อยู่ดีมีแหงเด้อ
อ่า
แจงเดียก
เราแล้วบ่ เอา <laughs> อ่าคือว่าแล้วเป็นเหี่ยวหอยเนาะ ก็แล้วไปเตรียมอ่อยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับผู้ใหญ่ฝั่งไทยเนาะหรือว่าพระอาจารย์ทางฝั่งไทยที่ได้ฝากเครื่องมาช่วยเหลือเนาะก็ถือว่าแจกนี่ก็ถือว่าหลายงวดพอสมควรเนาะที่ว่าทีมงานได้เดินทางแจกก็มีเครื่องจากพี่วุฒิไส้แล้วก็พี่บรรจงบุษบงโปนาลานพอทำลงพระอาจารย์จากฝั่งไทยเนาะที่ว่าเคยได้ส่งขนมมาแต่ว่าเขาได้แจกไปหมดแล้วเนาะแล้วก็มีพระอาจารย์จากฝั่งไทยอีกก็คือจาก อีสานเลาะโค้งยามแลงเนาะสิบเก้ากระสอบแล้วก็ห่าน แล้วก็จากวัดป่าพุทธรักษาเนาะแล้วก็มีหานตาสุดนิวงศ์ แล้วที่ได้ฝากเครื่องมากก็ถือว่าได้แจกเป็นเทียมหอยเนาะตอนนี้ยังเหลือเล็กน้อยเนาะ ยังเหลือเล็กน้อยก็จีแจกในข่าวต่อไปเนาะก็ขอให้พระอาจารย์สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนขอให้พี่น้องมุสุขุสุขคนเนาะก็มีแต่ความสุขความเจริญเหตุการณ์ค้าขายหรือว่าเหตุเวียกเหตุงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยเถิดสาธุ สำหรับคลิปนี้เนาะทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับตอนนี้สวัสดีสวัสดีเนี่ยบ๊ายบาย
บอกขอบใจเด้อ
คนยอมฮักคน อุทิศตนยอมเสียสละ ส่วนสู่ผู้ที่ด้อยกว่าให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล